ก็ เช้าวันนี้นะครับผม เช้าของวันที่สิบสาม เราจะเดินทางไปที่ปีเตอร์ฮอฟนะครับ ด้วยรถเมล์ก่อนแล้วก็ไปที่ท่าเรือนะครับแล้วก็ต่อเรือไป อากาศตอนนี้ถือว่าโอเคนะได้อยู่ ฝนไม่แบบไม่ตกมากนิดเดียว แล้วก็มีแดดด้วยตอนเช้าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมาก คือจริงๆแล้วเราจะเลือกก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ว่ามันติดที่สภาพอากาศเราก็เลยเลือกวันนี้นะครับเพราะเป็นสภาพอากาศที่ดีที่สุดในช่วงที่เรามาเนี่ย แก๊งเราก็โดนละหนึ่งคนนะครับเมื่อวาน
Закрывается.
เงินกระเป๋าไป
Следующая Большая Конюшенная улица.
รูดเงินหมดภายในสามสิบนาทีนะสาม แสนบาทนะเนี่ยที่
Next stop is Большая Конюшенная Street.
เยอะมาก ชีมิจฉาชีพก็เยอะข้ามถนนไปเพื่อขึ้นเรือ นะครับ ทางฝั่งนู้น ตอนนี้ก็มาถึงที่ท่าเรือแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือตรงนี้ไป นะฮะตอนนี้ก็เก้าโมง เก้าโมงสี่สิบตอนนี้อากาศก็ถือว่ายังดี ยังดูยังดูดีแล้วก็ฝนไม่ลงนะตอนนี้ ตอนแรกนึกว่าขึ้นเรือสิบโมง เป็นขึ้นเรือสิบเอ็ดโมงนะครับสิบโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอก็เลยเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศ ข้างๆทาง สภาพอากาศลองดูนะรอบๆตอนนี้ผมว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วก็น่าจะเหมาะกับบรรยากาศที่จะถ่ายรูปในตอนเช้านะ ก็จะใช้เวลาถึงปีเตอร์ฮอปประมาณสี่สิบนาทีได้ เดี๋ยวเราจะลอง ไปที่จุด ชมนะครับผม ว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับของที่ในเรือเลยนะ hot chocolate ว่า ร้อยห้าสิบนะครับผมร้อยห้าสิบรูเบิลอันนี้ ก็ กับวันเย็นๆอย่างนี้นี่ต้อง hot chocolate เท่านั้น มาถึงแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปีเตอร์ฮอปแล้วล่ะ อากาศดีมากเลยอะ ผมว่า อุ่นกว่าที่นู้นนิดนึง ตอนนี้เราก็มา ถึงตรงที่จำหน่ายตั๋วนะครับผมแล้วก็จะได้ตั๋ว นี้เข้ามาเพื่อจะเข้าไปในสวนนะครับ ถึงแม้อากาศข้างนอกจะตกนะครับผม เราซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยเราก็จะนั่งรับประทานอาหารกันนะครับผม ชิลๆได้เลยขนมโชว์ขนมนี้ อือหือกินนัด ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ศาลาล่มมากโอเคมันสุดทางที่เราเดินมาพอดีเยี่ยม ตกไปเลยตกให้พอตกให้สาแก่ใจ จริงแล้วภายในสวนแห่งนี้ก็มี มีการดูแลเป็นอย่างดีนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดี นะครับผมแต่รอบๆนี้ก็ดูเงียบสงบแล้วก็เป็น park ขนาดใหญ่มากๆจริง มาถึงจุด ที่อยู่ในเอ่อ lower garden นะครับ มีเอ่อแรงบันดาลใจมาจากเอ่อพระราชวังแวร์ซายน์นะครับผมแล้วก็เลยบันดาล สร้างให้เหมือนแวร์ซายน์เลยมามาตั้งอยู่ที่รัสเซียแห่งนี้ นั่นก็คือปีเตอร์ฮอปนั่นเอง วันนี้ก็จบไปสำหรับปีเตอร์ฮอปนะครับผม ก็ ถือว่ากว้างไกลเราก็เดินเดินแค่ lower เองนะ upper ก็ยังไม่ได้ไปเดิน โอเค และจากเอ่อ lower นะครับผมเราก็เดินออกมาทาง upper ต่อ ไปเลยฮะ เดี๋ยวเรา กำลังจะไปถ่าย เนปจูน ซึ่งเป็นประติมากรรม
เนปจูนคืออะไรครับ
ทองสำริด ก็ ต้องติดตามดูว่า มันจะเป็นหน้าตาเป็นไง
เนปจูนคือใครครับพี่วิว
เนปจูนก็คือเทพ เทพ โพไซดอนนั่นเอง
ใช่เหรอครับ
ใช่เพราะว่าที่ต่างแต่ละที่เขาเรียกต่างกันถ้าแถวรัชดานี่ก็จะเป็น อีกแบบนึง
เคยไปเหรอครับ
ไม่เคยครับผมแค่เคยผ่านเฉยๆไอ้บ้า น่าจะเป็นลูกของเนปจูน
ใช่เหรอครับ
น่าจะใช่นะ
มั่วเหรอครับ
กำลังจะ เดินทางกลับนะครับผม จากปีเตอร์ฮอปนะฮะโดยรถบัส สายสองร้อยนะครับผม ราคาก็ประมาณแปดสิบบาทหรือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบรูเบิล
One eternity later.
ครับตอนนี้ก็ต่อรถมาจากปีเตอร์ฮอปนะประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะ ยืนกันขาขิงขาแข็งกันเลยทีเดียว และณตอนนี้ณขณะนี้นะครับเรากำลังนั่งรถสายยี่สิบสอง ก็ราคาเท่าเดิมสี่สิบรูเบิลต่อคน ไปที่ร้าน Stroganoff Steak House นะครับวันนี้จะต้องปิดท้ายด้วยจากความเหนื่อยของเรามาทั้งวันแล้วก็ จะกินอะไรเอาที่แบบเด็ดๆนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องแพ็คกระเป๋ากลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอแบบจัดเด็ดๆซะหน่อย นะ รถเมล์ก็มาส่งเราเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราเดินมาทั้งวันแล้วนะครับผมเราต้องผ่อนคลายด้วยอาหารที่เราอยากจะกิน ให้รางวัลกับการเดินยาวๆของเราวันนี้นะครับผม ด้วยร้าน Stroganoff Steak House นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินกัน นั่นก็คือร้านนี้นี่เองมาถึงเรียบร้อยแล้ว ครับ ครับร้านนี้แหละครับผม นี่ครับผม เราได้โต๊ะเรียบร้อยแล้ว เลยใช่ไหม
จ้า ไวน์ราคาถูกกว่าไทยอีกนะ
นี่ ครับ
ก็คือแก้วละประมาณ
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบขึ้นชื่อนะทางด้านเรื่องเนื้อเลยอ่าส่งท้ายของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เนื้อเลย กินแบบเป็นสเต็กนะครับผมสั่งเป็นสเต็กที่เป็นแบบ medium เดี๋ยวต้องลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไง พนักงานเขาจะ มี signature ของเขานะอาจจะแบบกระโชกโฮกฮากนิดนึงแต่ว่าก็เป็นคงเป็น signature ของเขาแหละมา มื้อ ส่งท้ายเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ก็ไม่ฝาดเท่าไหร่อืมได้อยู่
ยอดเยี่ยมเลยครับผมไวน์แดง ต้องทานกับสเต็กเนื้อซีซ่าสลัดก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วครับผม ซีซ่าสลัด และ
ใส่มือลงก่อนเช็ดก่อน
ปกติพี่ไม่กินมะเขือเทศนะแต่พอบินพูดพี่อยาก
เรามา
ลองดูอร่อย
กินละ
จัดเลยดีกว่า
เย้
อื้อหือ
สลัดเนื้อเลยครับพี่น้อง สลัดเปรี้ยวๆนิดนึงเหมือนราดซอสญี่ปุ่น อืม
มันหอมอะไรไม่รู้ควันไฟควันไฟควันไฟ
ควันไฟ
กลิ่นมันหอมควันไฟ
มันหอมควันไฟ อืมควันไฟ
ไฟ อกไก่
นี่เป็นซีซ่าสลัด
อันนี้กินได้
เนี้ยกินได้
ใส่อกไก่
เทศปนอยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผลไม้
ลองดู
มันกรอบแข็งๆไง
ไอ้ผักนี้ก็อร่อยอร่อยกว่าที่มันมายำยำขาย
ซีซ่าสลัด
จ้ะ พริกไทยดำ คือร้านที่น้องบินกินมันเลี่ยนแบบ
สเต็กที่รอคอย
พี่ก่อน
test เลยนะครับ
อันนี้อร่อย
ลองดูนะครับ
อ่ะป๊าป๊าชิมก่อนป๊าป๊าต้องโอ้โหป๊าป๊ากินแดงขนาดนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ครับดู อือหือ
อ๋อตกตกไม่เป็นไรลูกเก็บเก็บ
อือหื
กูนี่หั่นเป็นหมูน้ำตกเลย
อ
มามาดูให้ก่อนนะจบก่อน
เอาซอสแบบพริกไทยดำ
อืมอันนี้อร่อยที่ไม่บอกไอชื่ออะไรนะขนมปังเอาให้หลาน
ซีซ่า ขนมปังกรอบอ่ะ
อือหือ
อืม เนี่ยปลาอืม
ไม้ต้องกิน
beef stroganoff ก็แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ลูกก่อนนะ
เนี่ย มัน มันเข้มข้นไปหมดอ่ะ อืม
เห็นฝรั่งคนหนึ่งสอนทำ
เรียกว่าละมุนลิ้นมากๆ
รายการอาหาร
แอลกอฮอล์
จิบแล้ว แรงด้วย มีแอลกอฮอล์แรงด้วยคล้ายๆวอดก้าเลย
อ่าชมอย่างเดียว
เอานะครับผม เอ่อสำหรับ
ก็ไม่ต้องกิน
ทริปนี้นะครับผมเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
นี่แหละอันเนี้ยที่ทำให้หลง
มีแอลนะพี่ซัน
ขอบคุณมากครับผม
รถเมล์
ได้ไหมมีแอล
ไอ้บินอะกินได้
ใครอยาก จัดต่อได้
แต่ทริปนี้ของ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของเรานะครับผม ขอบคุณมาก เย้อันนี้ก็เช็คบิลเสร็จแล้วก็จะประมาณ หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับรูเบิล
หกคน
สำหรับหกคน ตอนนี้ เริ่มร้อนเผาข้างในละ ตอนนี้ ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าโดน เครื่องดื่ม ปิดท้ายไปเมื่อกี้ เป็นฟรีนะ ฟรีเครื่องดื่ม โอเคมากเลยนะ บรรยากาศวันนี้ เป็นไงซัน อาหารวันนี้ โอเคไหม
ดีครับอร่อย
อร่อยมาก โอ้โห
ไปเสิร์ฟยังไงก็ไม่รู้
ทำสักกึ่มเลย
ไปเสิร์ฟยังไงมันกล้าชัด
โอ้โห เหมาะกับสภาพอากาศที่เย็นๆขนาดนี้จริงๆ โอเคฮะ วันนี้ก็จบละสำหรับ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะสำหรับร้านนี้เลย Stroganoff Steak House นะครับผมร้านนี้ถ้าใครชอบก็ลองดูใน Google Map ก็ได้นะฮะ พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับที่มอสโกแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ bye bye สุดยอดมาก yes ก็เป็นเพราะน้ำมะนาว <laughs> น้ำมะนาวตอนท้ายแท้ๆเลยทำกูไม่เหมือนเดิมเลย โอ้ย ก็ ก็ประมาณนั้นแหละ จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบเครื่องดื่มแบบขอบคุณของเขาประมาณนั้นนะฮะ ให้ลองชิมดู ยังไม่ใช่พี่ ชิมน่ารัก น่ารักแต่เลย ได้เวลา ล่ำลาคุณป้าทางนี้ บ๊ายบาย